ค่าต่งกล่องไปไปเดี๋ยวนะปลาลูกแม่ก่อนเบันคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ต่างให้แน่เด้อทุกคนสบายดีพี่น้องสบายดี F4 ถูกสุขสุขคนเนาะอันนี้เข้ามีงานอีกพี่น้องมีนัดกันเนาะอยู่หน้าบ่าวดอนเกยเสียดแกงหน่อไม้กินก็ได้ หากบดูว่าฮ่ายังนี่เดี๋ยไปช็อปพี่งเนมาซื้ออยู่ตลาดข้างทางเนาะเป็นขายสัตว์ป่ายังไปซื้อกบสุดอยู่นี่แพงหรือไม่ไปงรงโอ้เนี่ซือไก่นี่ซื้อไก่ต้องเห็นกิซื้อเอาไปตอนตะวาร้อนนี่เส้นาาอ้ข้าวอมเสนซีก่อรข้าวอมด้ว พี่ครับพี่กัแพงเราพักมุ่นเนาะ<ห>นยตีมยวุงวงโอ้ติเขียดเอ้โหตี๋กระไรเนาะไรเกี๊้วโอ้อยมีครบสุดปะ

กูทานนี่ไทยหมดแดงไงกูสำนีหาชีพได้หนิ่มดแดงหมดก่อขายถูกยางใครยังนี่มือ,อก,ก็เป็นดำเลยหน้าสัตว์ชือเร่องอบโตรโอ้พากันดนิย,ยูให่หน้าอนนี้ก็บเขาคลายแปบ๊บมันครบสุดจิง ôi sợi đĩ vậy đi quá mấy mãi áo côm đâu mùi mịt sang vẫn lấy chẻ tốt riêng. nó lại tôi nhánh có bom đi มานาาสือกับปอมเอาไปกกอยอม่เคยเสือเลยนี่ทางลางังเดยสิงจิงทางลางังจำเป็นสไดาเรื่องมเขาใส่คีให้เขาก็ใส่แล้วเป็นเนืใ่อใใสิ

มือไรเขามีเอียนเดียวเบิดเหรอไ่ไดพูดไ่ได้แต่ละมือก็มี่เหอเออจะเดี๋ยวมีอีมาวไกาพอดีบอ่ได้ขีดหนึ่งได้มยโอ้หกสิบัน

ซื่อเกียพ no ี่น้องอยู่บ้านด้วยเนาะขางอยู่บานขำาแปงงด้วยนางามนะพี่น้องด้วยบานข้าแปงมากกับบริไกล้กับบาดบริายในหลวงพกแดงเขาค้ายแคมทางทางนี้กับไปปากซีพี่น้องเส้นทางในที่ที่สามเนาะเส้นทางลากด้วยทานี้กับไปบานบ่อเนาะบวานน่านไนดีวไปบานต่างๆเน่ะปาแขงเนาะบุยว่าอย่งนี้บุญยว่าอย่นี่บ้านนี่ ภาคเหน่งเร่งอใสมา่าะไปไหนสุดสาน่อเลื่อนแม่แต่ไม่มีบ่คข้ามาฮะปุริปีดโอ้ยไปแนบมึงอยู่ไปน้องพี่น้องตอนนี้ฮักมาหอดที่เราที่เริ่มเนาะน่ะคือเก่าพี่น้องบรรยากาศแามเป็นเพื่อนเนาะ ผูกูนอนแบบสบายนะพี่น้องอยู่โฮมใหม่ที่จะว่าโอ้ยแม่ว่าถ่ายคลิปมือหน, 1, นึ่งมีซค่สี่สมุ่ดูครับระเบาาร้อนไปแบบพี่น้อง้าวชมุ่สี่ชมออู่นะครับพ่อแม่มา <c oughs> โอานเตรอ,อง,งรอแบบอ้เตียงเผาชิมงานค่ะค่ะได้ดิมันอยู่น้ลายปัน <c oughs> นี่แหละค่ะไรงานนี่ครับชมงานอีกได้่ิชิว่าพ่อแม่ไน เดี๋ยวมันใหญ่กับที่มาขออะไรหมว่า,วาดีบ่หายเอาหัวกหัวนี้ลอ,อ,อยก็โตโผล่ใตก็บ้า,า,า,บาร้อนหยึ่งไร <c oughs> มอยอบพี่น้องมอผู้ม่วน,นดีเนาะถ่ายกินแกงเมอไน้ำเบาชากรพี่น้องกัคลิปกับไห่เบาชากรคนถ่ายเนาะกับเบื้องในสองเบาชากรพี่นอ้อง,นองเลยนี่แหละบรรยากาศทักมาสิมายังคิดในใจเลยเนาะน้ำเอารอนนี่สบายดีพี่น้อง น้อนทากินอีกนะ้อนทากินอีกนะขักกันดีว่าต้อนทากินย่งยันไม่ว่าแกงเนี่ยมันไม่นำงแกงไม่ถนัดเพดวงข้าวอร่อยเนี่าวโมห็ดแบบว่าจะฝากเกษตรด้พักแบ็นี่ได้เฮียบีาเห็ดแบบว่าบัาม่านะแบบว่าอ่ะพนมากเลยพืนของทุกทีนะะจะเห็นเพื่อนแห่งนีเลยนี่ เอย่างปูลี้ยงปลาอีกได้พี่น้องเลยมันใหญ่เลยคือมันตูดน้ำแบบร้อนได้บัดปลาเห็ดปูที่นังวะไอมันออกได้รจะได้บ่มันเปื่อยเหรอมันดูดกินปูจะได้ผ่านแยงสิงออกจะได้ข้าวมันขนีดสดาดดักแดะะอันนี้่หนาวร้อนนี่ปูนนี่ก็เห็ดแบบบม่ได้หวานนะไหกับมีไฟเห็ด ชิมีขัหนึ่งคันเดียวไมนะครับชิม่พาเห็ดอีกเลยนอกจากเบาลลอนกลมขิดสั่งซันของเราอานนว้าขีมีอันเนียเริ่มใหญ่ได้พี่น้องเลยปลาเลยไล่มอเดือนเนี่ยไอ้ดอนหักแม่เมืองตะดันพิจิวัฒนขันนีกับพอดิปีงอยเป็นแต่ว้าจริงแต่ว่าวิ่งแกล้น้ำใหม่นี่เนยกินแกงน้ำใหม่ โอ้ยแต่บ่อกับบอ่อให้เสืเอเก่งมา60ว่าการชีวิประมาณนี้พี่น้องเไงกับพาไปเบิองเราจะถ่าย,ยไปได้ไง่ยายงานพี่น้องเนะบิองเนาะมามันสีเป็นอะไรไปไปพี่น้องตอนนี้เราชิลงเก็บผักเนาะมีพวกใบกับพักกะเสียชิดรองเบิองว่ามันสีเอาละอยู่บ่อนี่น้องอยู่อะไรอยู่บ่อ,อบวะ พักแกล้งกินกับน่อไม้แกงน่อไม่กินได้ป่วะมีแต่หัวอาหารกินเออขอสิรถขายกันเะกินเขาดึงอาหานเลยนี่อันมันอยู่้หน้าแงมพลนะชี้หมือพี่นนางมันชิงหาันชีใหญ่เนาะแล้วเขาไปเอาแต่หอดมัน่านเด็เอาแต่อดมั มันกินอาขาดอไอย่างเงี่ยมีหอมเขากันึ้นยังกับแกงมาใหม่นี่เลยเดี๋ยวเก็บดีๆไปตักเอาอีกอฝั่งนี้แห้งได้มันจะเปื่อยเบิดวะมนันถืออีังวะพักบวกเอาอยู่บอ Ừ. Được đâu Thấy nó phát xếp nọ, nữa Làm nhọn bớt đã มันป่งขึ้นบนูชาดนาำถ้บบริตายง่ายเด้พี่น้องเลยก็คือสีหกหลยมัน,ม,นบบมันเปียบว่ามันแผ่ไว้นี่อ่าโทษอ,าาอยู่หนา้าเก้าพี่น้องเลยจิตเด็กก็น,นอนอู โอ้สุดยอดเนี่ยมึงหนาได้สุดยอดแห่งอะไ้ใค่เข้าเลยเขาไค่เข่ามันด้อเขาไคเขามันเอาเาราย่างนั้นก็จุดเอามีเมื่อเอาแกงมนนอยู่แล้วเพียงเขียนเมื่อแค่อไม้เมื่อปไม่กินมากิ้ตะเข็ประตูเนี่ว่าเอ้าคาต่างกงไปนนะ đệt bướm ao, áp thân rồi nữa cả tự, uuu, cái cái này, cả tặng con, nó vui sai bát này, để sẽ được để sẽ một, này nữa, sẽ được vui tháng nào anh tì, sẽ được ai này, này cái này đấy mắt hình thượng đi nhớ vốn là áo mắt Bây cho tôi sao cả bông bạn mà đẹp cả tiền thì vậy Cặp luôn มันกนแงนี่ตาสกเบ็ดนเอาเลยไปฆ่ยมยากเข่าเรือเงกับเรือเรือตัวยือนอ่นจอมืกัพอเลยวากินหมกกินอยู่แหละเดี่วแรกเดี่ยวเพอไปที่ม่จะขอใั้งคนนากินเน้อตีเขาก็พอก็แม่ ขึนพี่เลยวันินหายยิ้สองก็จาพ่ออ่ะส่งวางุศาหเลนกินมาลกมาก็อดเลยเนาะกินเนีกยน็นอนเปย์บรมยากาศขนอะไรเก็บเก็บไปเมื่อปะ